นะเออค่อยๆร้อยค่อยๆสนนะโยมเข็มก็ได้ นะ เข็มก็คือมีสติปัญญาดี
แผ่นทองฝังลูกนิมิตกันเสร็จแล้วปุ๊บก้าวลูกมา
เอาพระไปห้อยเลยลูกเอาสาธุ มีพระพระเอาไปก่อนเอาห้อยคอยแข็งแรงนะโยมนะให้สุขภาพแข็งแรงนะสาธุสาธุ สุขภาพแข็งแรงอะไรที่มันทุกข์ใจให้หมดเลยโยมนะ อ๋อได้แล้วนะสาธุสาธุเอาหลวงพ่อร่วมสร้างพระอุโบสถไปหนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะขอประกาศโมทนาบุญนะสาธุจากที่รับของที่ระลึกหน่อยเออนั่งก่อนได้นะโยมนะ นั่งด้านในก่อน นะจะได้เสียบพระป่านะโพเงินโพทองด้านนี้นะสาธุจากตามกำลังศรัทธาทุกอย่างนะโยมนะตามกำลังศรัทธาทุกอย่างเลย สาธุสาธุอนุโมทนาบุญนะ
หลายคนไม่ยอม
อ่าเรียนเชิญเจริญพรนะสาธุเจ้าค่ะ นะศรัทธาท่านสาธุ
แม่จ๊ะแผ่นทองลูกนิมิตที่เก้าเสร็จแล้วเรียนเชิญเจริญพรด้านนี้นะโยมแม่เนาะพาลูกพาหลานมาด้านนี้เลยเนาะถวายสังฆทานสลากอุทิศผลอุทิศถวายวัดต่างๆวัด
หนึ่งก็พิจิตรด้วยกัน พุธกลางวันสิบสองนะตรงกับสีเขียวเกี่ยวมงกุฎพระพุทธเจ้านะคุณโยมไม่ได้เกี่ยว
จะไปใกล้จะกลับตรงนี้นะ ขอเชิญเชิญเจริญพรแลกสตังค์แบงค์สตังค์เหรียญ นะมาตรงกองอำนวยการได้เลยถ้าโยมมาเลยจากมาสถานหลักบุญแห่งนี้
บริหารจัดการดี เออ
นะรับวัตถุมงคลร่วมบุญสร้างโบสถ์กันโยมตามกำลังศรัทธาได้เลยใครไปใครมาก็เสียบนะเสียบไปเลยโยมตลอด
ทองบัวละน้อยหลายคนหลายท่านเดี๋ยวเป็นหลายร้อยหลายพัน
ปีหกเก้าแล้วปีต่อไปเคราะห์โศกโรคภัยนะครับเคราะห์โศกโรคภัยเรามาลอยไปกับน้ำ นะครับเราเกิดวันไหนเราก็มาอธิษฐานจิตอธิษฐานใจเอา เกิดวันไหนลูกสาวเนาะมานี่เลย มาลอยกระทงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของ
ได้มี เป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลานสืบต่อไปนานๆ เชิญเลยจ้า ร่ำร่ำรวยรวยรวยแล้วรวยอีกรวยซ้ำรวยซากรวยซ้ำรวยซ้อนเลยไปเลยจ้าคุณโยม อธิษฐานเลยนะจ้าโยมแม่จ๋า อธิษฐานเลยนะโยมแม่จ๋า ให้สุขภาพแข็งแรงพลานามัยสมบูรณ์ อยู่กู เป็นร่มโพล่มไทรของลูกของหลานไปนานๆเลยจ้าคุณโยมจ๋าเชิญเลยนะจ๊ะ เชิญเลยนะโยมแม่จ๋าเชิญเลย เดินก้าวเข้ามาเลยนะ ปิดแผ่นทองให้เสร็จ
ตอนนี้กำลังว่างไปให้หลวงพ่อเจิมหน้าผากเปิดฝ่ามือนะเปิดฝ่ามือรับโชครับทรัพย์อ่ะรีบไปต่อแถวคุณโยมจะบูชาครูไม่บูชาครูไม่เป็นไรคุณโยมนะเจิมได้เลยแต่ถ้าเกิดนะใครอยากร่วมบุญกับหลวงปู่ก็เอาปัจจัยใส่ตู้ไม่ต้องส่งปัจจัยให้หลวงปู่นะโยมนะหลวงพ่อท่านไม่รับปัจจัยนะ ท่านไม่รับปัจจัยคุณโยมถ้าใครมีศรัทธาอยากจะร่วมบุญมาสองร้อยรับลอตเตอรี่หนึ่งใบ นะโอ้โหน่าเสียดายนะ อ๋อเจวาตรงนี้เลยจ้าคุณโยมมานี่จ้ะนะมาตรงนี้มาตรงนี้เจวานี่เจ้าของสอทผัดการช่างคุณโยมนะมาร่วมบุญตรงนี้สักหนึ่งองค์เดี๋ยวให้องค์นี้ไปรับไหมหนึ่งพันบาทสร้างโบสถ์ด้วยกันทั้งหลัง